สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์2 ISUZU เฮงหวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูม ISUZU เฮงหวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับผมโชว์รูมของผมเองนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัว ISUZU รุ่นนี้ครับผมเรียกได้ว่าเป็นรุ่นขวัญใจมหาชนนะครับผมและขอมามากมายนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือ ISUZU D-Max Hi-Lander 4 ประตูตัว Z เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคือตัวสีขาวมุกนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวมุกเฉดใหม่นะครับผมเป็นเฉดเดียวกับเจ้าตัว MU-X เลยนะครับแตกต่างจากตัวเฉดเก่าตัวโฉมเก่านะครับผมสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะราคานะครับจะอยู่ที่ 934,000 บาทสำหรับตัวสีขาวมุกนะครับผมและ 927,000 บาทสำหรับตัวสีดำสีเทาสีส้มและสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับผมภายนอกภายในนะครับและของแต่งสุดพิเศษของเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว ISUZU D-Max Hi-Lander 4 ประตูตัว Z เกียร์ออโต้กันแล้วนะครับผมมาย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 934,000 บาทสำหรับตัวสีขาวมุกตัวนี้นะครับผมเรามาเริ่มต้นนะครับผมจากข้อแตกต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับจุดแรกนะคือกระจังหน้าเลยนะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นตัว2ครีบแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตัวเขี้ยวเนี่ยมันจะสั้นกว่าตัวเก่าเห็นไหมตัวเก่านะเขี้ยวมันจะยาวนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เขี้ยวเขาจะสั้นนะครับแต่ว่าข้อแตกต่างนะครับผมที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือตัวสีครับผมสีเนี่ยมันจะเป็นสี two-tone นะครับซึ่งตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวบนเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับสีเทาอมดำนะครับแบบนี้นะแบบนี้2 step แบบนี้นะครับผมด้านล่างเนี่ยตรงรังผึ้งนี่นะครับมันจะเป็นแนวนอนนะครับผมซึ่งมันจะเป็นตัวแนวนอนนะครับตัวสั้นสลับกับตัวยาว4ครีบแบบนี้นะแล้วก็ตัวด้านข้างครับนี่ตัวจะตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับผมแบบนี้เลยนะทั้งสองฝั่งเลยซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับผมตัวโลโก้ ISUZU ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมแบบนี้นะครับผมนี่เลย อันนี้ข้อแตกต่างนะครับผมแล้วก็ข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับคือด้านล่างนะครับผมตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED นะแต่ว่าตัวครอบนะครับผมตัว fairing ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเทานะครับผมซึ่งตัวเก่ามันเป็นสีดำนะแต่อันนี้มันให้เป็นตัวสีเทาแบบทึบๆมาแบบนี้นะสวยงามนะครับผมสวยดีแบบนี้นะครับ นี่เลย นะครับ ต่อมานะครับผมตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวครอบไฟก็จะเป็น LED นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยด้านหน้านะครับผม ต่อมานะครับไปด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับผมตัวโลโก้ Hi-Lander ของเขานะครับจะเป็นตัวนูนนะครับสีโครเมียมแบบนี้นะครับผม ตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะจะเป็นตัวฉีดน้ำนะครับผมในตัวนะครับพอดีว่าเมื่อกี้มันมีแมงวันนะครับมาตอมนะผมปัดแมงวันออกนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่กวนสายตานะครับ ด้านบนนะเขาก็จะมีเสาอากาศนะครับตัวรับสัญญาณเป็นเสาอากาศตัวสีดำสั้นแบบนี้นะครับผม ด้านล่างนะครับตรงที่จับประตูนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะตัวด้านล่างก็จะมีตัวบันไดข้างนะครับอันนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยนะครับผมตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะตัดกับตัวสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ built-in มาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะ ของแถมนะครับผมก็จะมีฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับผมแถมให้กับลูกค้านะตัวคิ้วกันสาดเนี่ยจริงๆผมแถมให้นะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาบอกว่ายังไม่ต้องติดให้แต่ว่าผมก็แถมให้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผม liner ปูกระบะนะครับผมของแท้จากทางศูนย์นะผมแถมให้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายของกระบะนะครับผมตัวมือจับกระบะนะครับเป็นตัวสีโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in ด้วยนะครับนี่เลย ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะตัวหลอดจะเป็นตัวหลอดไส้แบบไฮโดรเจนนะครับผมด้านในนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับทั้ง ISUZU D-Max DDI และตัว Z นะครับเป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะครับตัวนูนนะแบบนี้เลย ตัวกันชนท้ายนะครับจะเป็นกันชนท้ายแบบ2 step แบบนี้นะครับผมเป็นแบบ built-in มาจากโรงงานเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับผมต่อมานะครับมาที่ของแต่งสุดพิเศษกันบ้างนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวล้อแม็กลายใบพัดขอบ18ตัวนี้เลยนะครับผม ตกแต่งด้วยตัวหมุดและดุมล้อนะครับและตัวข้อคาลิปเปอร์เป็นสีแดงนะครับผมตัวข้อคาลิปเปอร์ก็จะเป็นลาย Brembo ด้วยนะครับรัดด้วยยางนะครับผมยางนะขนาดนะครับผมขอดูขนาดนิดนึงก่อนนะครับตัวขนาดเขียนอยู่ตรงไหนวะ นี่เลยนี่เลยครับขนาดของเขานะครับคือ 265/60 R18 นะครับผมตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับตัวแม็กลายใบพัดนะครับผมก็จะรับกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับ สวยจริงๆอันนี้ หลายๆท่านชอบนะครับผมแล้วก็ FC หลายๆท่านขอมานะครับขอดูเจ้าตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนี้เลย สวยงามมากๆ นี่เลยครับ ทีนี้เราดูภายนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยเชิญเลยครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูภายในเจ้าตัวรถกันต่อเลยนะครับผม เสียงตี๊ดๆตัวนี้นะครับผมก็จะมาจากการที่เราคากุญแจไว้และเปิดประตูทิ้งไว้นั่นเองนะครับผมกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทนะสามารถปลดล็อกรถนะครับแล้วก็ล็อกรถได้แบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวดอกกุญแจเนี่ยยังเป็นกุญแจแบบไขอยู่นะครับผมยังไม่ใช่ตัว immobilizer นะ ทีนี้นะครับเรามาดูภายในเจ้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับพวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับผมเดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทาแบบนี้นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีmultifunction นะครับผมทั้งตัวฟังก์ชันบังคับตัวเครื่องเสียงนะและตัว Cruise Control ด้วยนะครับมีมาให้นะครับ ตัวเครื่องเสียงของเขานะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับขนาด 7 นิ้วนะครับผมสามารถฟัง FM AM นะครับต่อบลูทูธวางสายโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์นะครับต่อ Apple CarPlay และต่อ MirrorLink ได้ด้วยนะครับ ตัว แอร์ของเขานะครับจะเป็นแอร์แบบธรรมดานะครับผมเป็นแบบ manual นะตัว ด้านล่างนะครับจะมี power outlet 1 จุดนะครับผมตรงด้านนี้นะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีเสียบ USB นะครับแล้วก็ AUX นะครับผมอย่างละจุดนะครับผมตรงนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะครับ ระบบต่างๆของเขานะครับก็จะมีระบบขึ้นลงทางลาดชันนะครับผมตัวระบบ ESC ป้องกันการลื่นไหลนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่ม Start Stop มาให้ด้วยนะครับ วัสดุต่างๆนะครับด้าน คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับผมเป็นแบบเบาะหนังนะเดินด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้นะ มาที่ฟังก์ชันด้านข้างคนขับนะครับผมวัสดุนะครับก็จะเป็นตัว soft touch เหมือนกันนะครับผมเป็นบุหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีเทานะครับผมตัวพักแขนก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับตัว ฟังก์ชันนะครับก็จะมีตัวกระจกไฟฟ้านะครับผมตัว central lock นะครับตัวล็อกกระจกไฟฟ้าตัวปรับบานกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีตัวพับกระจกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับในเจ้าตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับนี่เลยตัวเบาะนะครับผมเบาะมีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่านะครับซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำนะแบบเข้ารูปนะครับเดินด้ายด้วยเข็บสีเทานะครับเป็นลวดลายใหม่นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแบบระบายความร้อนด้วยนะครับเวลาเราจอดตากแดดนานๆนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะครับเพราะเจ้าตัวเบาะตัวนี้เขาระบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Z นะครับผมก็ยังคงเป็นปรับเบาะแบบ manual เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าปรับได้8ทิศทางเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับมาที่คอนโซลด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับตัวเสียบ USB 1 จุดนะครับด้านบนแบบนี้นะครับนี่เลย ตัวเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับส่วนอันนี้นะครับนี่ตัว คิ้วกันสาดนะลูกค้าบอกไม่ต้องติดแต่ว่าผมแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมเป็นของแท้จากศูนย์เลยด้วยนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีที่พักแขนนะพร้อมที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผม2แก้วตรงกลางแบบนี้นะครับ ของแถมต่างๆนะครับผมก็จะมีภายในนะครับตัวพรมนะครับผมพรม ผ้ายางปูพื้นขอโทษทีนะครับเป็นผ้ายางปูพื้นนะครับแบบตรงรุ่นนะแล้วก็จะมีตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะครับผมแถมให้ด้วยนะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันต่อเลยเชิญเลยครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับการรีวิวเจ้าตัว ISUZU D-Max Hi-Lander 4 ประตูตัว Z เกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมปี 2022 นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมชอบหรือไม่ชอบการแต่งแบบนี้ยังไงนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมชอบมากๆสำหรับเจ้าตัว Max ตัวนี้นะครับซึ่งเข้ากับตัวรถอย่างมากเลยนะครับผมส่วนตัวถ้าเกิดว่าผมมีรถขึ้นมานะครับก็อยากจะแต่งแบบนี้แหละชอบมากๆเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมอยากจะออกรถกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว 2 ประตู 4 ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ PPV อย่าง Isuzu Mu X นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลย ผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับไว้ด้านล่างนะครับและด้านล่างของตัวคลิปนี้นะครับผมก็จะทิ้งโปรโมชั่นเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเซลล์2และทีมงาน Isuzu พี่หงอมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวสวัสดีครับ